เนี่ยครับวิธีตัดกิ่งออก เราจะมาให้มัน มัน โคนมันใหญ่ เราจะให้มันสูงขึ้น แต่ว่าเราจะให้มันแตกด้านบนนะครับ ตัดให้มันโล่ง มันจะได้แทงสูงขึ้นนะครับ สังเกตว่าต้นหนึ่งปีจริงๆแล้วมันไปไกลกว่านี้นะ มันจะสูงกว่านี้ประมาณสองเมตรแหละ แต่ว่านี่มันหญ้ามันรก หญ้ามันรกท่วมหัวเลย มันก็ได้แค่นี้แหละ โอ้โห มีคนมาช่วย มีคนมาช่วย บะหมี่บะหมี่ เนี่ย ตอนนี้ก็ จะดู ประมาณ ผมสูงกว่าอีก นี่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบเซนได้มั้งครับ เราจะแต่งให้มันออกไป ให้มันเลี้ยงลำต้นเป็นหลัก